โอเคครับ ก็กราบสวัสดีทุกคนนะครับที่ คอยติดตามผมมานะครับ ตอนนี้ก็ครบ 100 Subscribe เป็นที่เรียบร้อยนะครับ วันนี้ผมจะมาแจ้งข่าวสารว่า คือ เนื่องจากผมทำคลิปเกี่ยวกับ การแจกไฟล์แบบนั้นนะครับ แต่ตอนนี้ทาง Garena เขาไม่ให้ทำแล้วนะครับ คือผมก็ต้องบอกว่า มัน น่าจะหลายวันแล้วแหละ จริงๆผมก็มาแจ้งข่าวช้านะครับ แต่สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับ และผมก็มีวิธีการแบนนะครับ กันไว้ก่อนครับ แต่วิธีนี้คือ ก็ 50-50 นะครับ ว่าเขาจะจับได้ไหม แต่ผมคิดว่า มีโอกาสที่ ไม่โดนแบนสูงมาก เดี๋ยวเราจะไปดูคลิป ที่ GM เขา ให้ ปล่อยมาว่า มีเท่าไหร่บ้างครับ ไปดูกันครับ
สวัสดีผู้รอดชีวิต ปีนี้ เราได้แบนผู้เล่นไปมากกว่า 100,000 รายต่อวัน และเรายังได้เปิดตัวระบบใหม่ที่ใช้ป้องกันแฮ็กจากการดัดแปลงไฟล์เกม เพื่อฉวยเอาความได้เปรียบอย่างไม่เป็นธรรมด้วย ระบบต่อต้านการแฮ็กของเราคงไม่อาจสมบูรณ์ได้หากปราศจากการมีส่วนร่วมของพวกคุณ เมื่อได้รับรายงานจากพวกคุณเข้ามา เราจะวิเคราะห์และตรวจสอบข้อมูลในรายงาน เพื่อตรวจจับความผิดปกติ ซึ่งโดยเฉลี่ยแล้วจะมีคนโกงถูกแบน 50,000 รายต่อวัน ทีมงานจึงอยากขอบคุณและขอเชิญชวนให้สนับสนุนกันต่อไป เพื่อร่วมกันทำให้เกิดชุมชนการเล่นเกมที่เป็นธรรม นอกจากนี้ เราขอเตือนผู้เล่นทั้งหลายที่เล่นเกมกับเหล่าแฮกเกอร์นั้น ไม่เพียงทำให้ชุมชนในการเล่นเกมแย่ลง แต่ยังจะทำให้บัญชีของคุณถูกลงโทษด้วย โดยในแต่ละสัปดาห์นั้นมีมากกว่า 7,000 บัญชีที่ถูกรีเซ็ตอันดับ เนื่องจากจงใจร่วมทีมกับแฮกเกอร์ สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุด การต่อสู้กับแฮกเกอร์นั้นเป็นความสำคัญอันดับสูงสุดของเราเสมอ โดยเราจะทำหน้าที่ต่อต้านการแฮกนี้ต่อไป รวมทั้งการนำประสบการณ์การเล่นที่ดีที่สุดมาให้ผู้เล่นของเราทุกคน
ก็โอเคนะครับ จากการที่ดูคลิปไปเมื่อกี้นะครับ เขาก็เอาจริงนะครับ บอกเลยว่าทาง Garena ไม่ยอมอีกต่อไปแล้วนะครับ ก็ คงไม่ได้แจกไฟล์นะครับ ไม่ได้แจกไฟล์แล้วก็ไม่ได้แจก พวกโปรอีกแล้วนะครับ ก็สำหรับวันนี้ไปดูวิธีการแบนกันเลยครับ โอเคครับ ก็ส่วนวิธีการ กันไว้ก่อนนะฮะ คือ เราก็ไปที่ตัวเกมนะครับ Android Data แล้วก็ หาเกมชื่อ Free Fire นะครับ เอาไปไหนแล้วเนี่ย นี่นะครับ Free Fire โอเค ก็ เอาอะไรเนี่ย กดเข้าไปครับ คือส่วนใหญ่เขาจะลบ mod กันเนี่ย หรือว่าลงพวก ลบไฟล์ต่างๆนะครับ เขาก็กดที่ไฟล์ แล้วก็อะไรนะครับ ไอเนี่ย อันแรกนี่แหละ เนี่ย อันแรก แล้วก็ จะกดลบตัวเนี้ย มันไม่ค่อยชัวร์นะครับ ผมก็แนะนำให้ลบตัวนี้ดีกว่า นี่นะตัวนี้ ไม่ใช่สิ ตัวนี้ อ่ะ ลบ delete ออกไปเลย แต่สำหรับตอนนี้ผมก็ยังใช้ไฟล์อยู่นะ คือถ้ามีการอัปเดตนะครับ คือผมแนะนำให้ลบ ตัวไฟล์ตัวนี้ออกนะครับ
Told her don't miss me.
แล้วก็
Like Houston, hey,
ส่วนกันแบนเนี่ย ผมก็ได้กันแบน3ชั้นไว้แล้วนะ นี่นะครับ
I'm making his dog.
ตัว2ตัวนี้
I'm in the big league.
ลบไฟล์มันออกนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นโฟลเดอร์นะครับ
I think that I'm back in my bag now.
ก็
So I need that go, y'all.
วันนี้ก็ มาฝากกันเพียงเท่านี้ นะครับ แล้วก็ผมก็ไม่แนะนำ
Too much I gotta tend
แล้วก็ไม่สนับสนุนการเล่นไฟล์นะครับ มันคือการ ผิดกฎหมายอย่างหนึ่งนะครับ ของเกมด้วย แล้วก็ทางกฎหมายถ้าสมมติว่า GM เอาเรื่องคุณนะครับ
I'm in the big leagues.
รู้เรื่องฮะ มีคุกแน่นอนฮะ บอกเลย ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วก็
Send it through quickly.
ใครที่ชอบผมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ Subscribe ไว้นะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารต่างๆนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ
I just did it 'cause